ท่านครับวันนี้มาเที่ยวเขมราฐนะครับ อันนี้เป็นที่พัก ริมโขง ทะเล ลมหรือเปล่านะ ทะเลลมทุกท่าน ก็เป็นบ้านพักหลังเล็กๆริมแม่น้ำโขงที่มาตรงนี้เพราะจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ บ้านเต้ยโขงแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่จะกินคือก๋วยเตี๋ยวรสแซ่บนะครับ นี่ครับมันอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย ข้างหน้าคือแม่น้ำโขงทุกท่าน กินเสร็จก็ มาเดินริมเขื่อนเนี่ยเป็นทางยาว ทางออกกำลังกายยาวเลยนะทุกท่าน เนี่ยทุกท่านเป็นทางจักรยานหรือเดินก็ได้ยาวเลยนะครับ